สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงงานเข้าลุคชอและแม็กโทมิเน่ถูกแบนนัดเยือนวิลล่าเสาร์นี้ โดยศึกพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งที่แมนยูไนเต็ดมีคิวจะไปเยือนแอสตันวิลล่านั้นจะไม่มีสกอตแม็กโทมิเน่และลุคชอเนื่องจากทั้งสองคนติดโทษใบเหลืองครบห้าใบ โดยในส่วนของตำแหน่งแบ็กซ้ายนั้นอเล็กซ์เตเลสสามารถลงเล่นแทนลุคชอได้อย่างไม่มีปัญหา ส่วนตำแหน่งกองกลางที่ขาดแม็กโทมิเน่ไปนั้นยังมีตัวเลือกอย่างเนมันยามาติสเฟสและดอนนี่ฟันเดเบกซึ่งสามารถทดแทนกันได้ขึ้นอยู่ที่ว่าลาฟลังนิกกุนซือชาวเยอรมันจะเลือกใช้งานใคร ฟานเดอเบกจะยังอยู่กับทีมต่อไปเพราะผีแดงยังไม่ตัดสินใจให้ใครยืมตัว ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าสถานการณ์ของดอนนี่ฟันเดอเบกนั้นยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการย้ายทีมแถมต้นสังกัดอย่างแมนยูไนเต็ดยังยืนยันว่าไม่มีทีมไหนติดต่อยืมตัวดอนนี่ฟันเดอเบกมาอย่างเป็นทางการ ส่วนผู้จัดการทีมอย่างลาฟลังนิกก็ยืนยันว่าจะเก็บตัวเขาไว้ใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ ถ้าอย่างนั้นเหล่าเด็กผีก็อยากจะบอกลุงลังนิกคนดีว่าช่วยเอาน้องดอนนี่ลงสนามบ้างนะครับ ลูนี่บอกเองโอกาสอามัดย้ายมาดาร์บี้เป็นไปได้ยาก ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าเวย์น รูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานตลอดกาลของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นออกมาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าเขาชื่นชอบในฟอร์มการเล่นของอามัดเดียโลเป็นอย่างมาก แต่โอกาสความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดจะปล่อยดาวรุ่งไอวอรี่โคสต์ให้ไปอยู่กับดาร์บี้ในช่วงตลาดมกราคมนี้เมื่อพิจารณาดูแล้วแทบเป็นไปไม่ได้เลย สื่อฝรั่งเศสฟันธงปารีสแซงต์แชร์แมงตัวเต็งได้พอล ป็อกบา ปิดท้ายที่ข่าวจากสื่อดังจากฝรั่งเศสอย่างเรอคิปรายงานว่าทีมดังอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นเป็นตัวเต็งที่ได้ตัวพอล ป็อกบาไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เนื่องจากณเวลานี้เจ้าตัวก็ยังไม่ยอมต่อสัญญากับต้นสังกัดอย่างแมนยูไนเต็ดออกไปเลยสักที ซึ่งถ้าดูตามสถานการณ์แล้วโอกาสที่ทีมปีศาจแดงจะเสียตัวเขาแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้ก็มีสูงนะ ทำใจนะครับเด็กเพ คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กระจกลอย ยู วี จี โอ ดี คิดถึงฟิล์ม ยู วี ดี ดี คิดถึง จี โอ ดี นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า